ทายดูนะคะว่านี้คือเมล็ดอะไร ให้เวลา 3 วิ 1 2 3 จะเฉลยแล้วนะ แทนแทนแทน มันคือเมล็ดฝิ่นค่ะ เดี๋ยวจะสลับภาพที่ตอนดอกฝิ่นกำลังบานมาให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ มันเป็นตอนช่วงเช้ามันกำลังบานรับไอแดด นี่ไง สวยมาก ส่วนอันนี้ร่วงแล้ว มันจะมีดอกไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าไอตัวป๊อปปี้ป่าหรือว่าทิวลิปป่านะคะอันเนี้ย บางที่ก็เรียกทิวลิปป่า บางที่ก็เรียกป๊อปปี้ป่า เห็นในคลิปของทางบางประเทศเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะเอากีบมันเนี่ยไปทำขนม ไปทำแยมอะค่ะ เพราะมันจะให้สีแดงสดสวยมากอันเนี้ย แต่ตัวนี้นางเอกของเรา โอ้ยสวยงามมากเลย เป็นไร่ใหญ่มาก ช่วงนี้มันกำลังออกดอกพอดีค่ะ งามมาก ก็คนที่มาขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อน แล้วก็คนเดินแล้วก็วันนี้มันเป็นวันเสาร์ คนเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ก็คือเหมือนเขาจัดทริปมาค่ะ จัดทริปมอเตอร์ไซค์ มันก็แวะมาชมกันเยอะเลยค่ะ นี่มันจะมีดอกหนึ่งสีอ่อนๆ นี่ดอกสีอ่อนสวยมาก ตัวป๊อปปี้ป่าก็สวยนะ อันนี้ดอกตูม อันนี้ดอกบาน คนท่องเที่ยวเยอะค่ะ บางปีเขาก็ปลูกนะ แต่ว่ามันเป็นสีขาวๆอ่ะ ดอกเป็นสีขาว ในปีนี้เห็นดอกสีม่วง มันจะมีตรงไร่ตรงนี้ แล้วก็อีกไร่หนึ่ง โอ้ย เรามองไม่เห็นตรงนี้ เดี๋ยวนะ นู่น นู่นมันอยู่ตรงนู้น นู่นนะ หลังพุ่มไม้เนี่ยค่ะ ตรงเนินเขาตรงนั้นนะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนะคะ โอ้ย อันนี้สวยมากเลย ดูดอกสิ บรรยากาศสวยๆที่นี่ประเทศสโลวาเกียนะคะ ปีนี้ฝนดีค่ะ ฝนต้นฤดูดีมาก พวกดอกมงดอกไม้อะไรก็สวยมาก นี่เดี๋ยวให้ดูข้างล่าง ข้างล่างดอก ตัดกันกับท้องฟ้าสีคราม เดี๋ยวให้ดูต้นมันค่ะ ต้นจะเป็นแบบนี้นะคะ สูงนะคะเนี่ยสูงมันสูงประมาณเป็นเมตรนะคะ สูงเมตรหนึ่งได้ไม่อันนี้น่าจะเป็นเมตร20ต้นเนี้ย ตอนที่มันตูมตูมอยู่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เอามาให้ดูใครไม่เคยเห็นดอกฝิ่นนะ เมล็ดข้างในมันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาตัวที่มันเป็นลูกก่อน
ขอบคุณครับ
<laughs> เมล็ดข้างในมันนะคะมันจะเป็นสีดำๆ มันจะมีรสชาติมันไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่ามันจะมีความเป็นแบบมันๆเวลาที่เราเคี้ยวอะค่ะ เขาก็จะเอาไปทำไส้ขนม ส่วนใหญ่จะเอาไปทำไส้ขนมอะค่ะ แล้วก็ใส่เป็นเหมือนกับผสมกับธัญพืชอย่างอื่นในตัวขนมปังอะค่ะ ที่เขาใส่กับเป็นขนมปังธัญพืชน่ะ เดี๋ยวกลับบ้านถ้ายังมีเม็ดป๊อปปี้เหลือที่บ้านเนี่ยจะเอาให้ดู แต่ไม่แน่ใจคิดว่าน่าจะเอาไปทำขนมหมดแล้วอะจากประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียนมาเนาะ <laughs> แถวภาคเหนือนะรู้สึกจะเป็นเราเห็นแบบนี้เราก็กลัวแล้วเนาะเพราะว่าเขาจะกรีดเอายางไปทำยาเสพติดอะเนาะแต่ที่นี่ปลูกได้ แต่ว่าไอ้เรื่องว่ากรีดแล้วมียางหรือเปล่านั้นยังไม่ได้ลองนะคะ <laughs> แต่ว่าวัตถุประสงค์ก็คือปลูกเพื่อเอาเมล็ดค่ะ สวยมากๆ คิดถึงดงทิวลิปที่เนเธอร์แลนด์เลยอะ
ไม่ใช่ทิวลิป
Not tulip อ้าว
ไม่ใช่ทิวลิป
โอ้ยอยู่ได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย ไปพาเดินชมอีกรอบหนึ่ง แต่เขาคนบ้านนี้เขาไม่เดินเข้ามาข้างในอ่ะทำไมเราเดินเข้ามาข้างในไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่ามันมีเนี่ยทาง เดินคนมีคนเดินเข้ามาเยอะเราไม่ได้เหยียบย่ำของเขานะ อุ้ยเดี๋ยว มันมี It's something small here. It's something else
Tulip.
Here.
Tulip also.
มันเป็นป๊อปปี้พันธุ์เล็กอ่ะ อันนี้มันอันเล็กด้วยอันนี้ดอกเล็กๆซึ่งอันดอกใหญ่ๆมันจะเป็นแบบนี้ มีดอกเล็กกับดอกใหญ่ อันนี้ดอกเล็กๆ อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอะป๊อปปี้ป่าเนาะ นี่ป๊อปปี้ป่า เดี๋ยวดูหน้าตาป๊อปปี้ป่าข้างในจะเป็นแบบนี้ เขากำลังจะบาน เดี๋ยวขอเก็บภาพนิ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงภาพนิ่งให้ดูด้วย วันนี้ลาไปกับ ความสวยงาม สวยงามมากๆค่ะ นักท่องเที่ยวเต็มอยู่